สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ถ้าเราใจใสใจสบายนะคะ เรานึกถึงพระพุทธองค์เนี่ย เราจะได้ไปสวรรค์ค่ะนะคะ อยากจะมาเล่าค่ะ เล่าเรื่องซึ่งเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนะคะ แล้วมีการจดบันทึกในพระไตรปิฎกนะคะ เรื่องนายมัทธะนะคะ มัทธกุณฑลี นายมัทธกุณฑลีเนี่ย หรือว่ามัทธกุณฑลีเทพบุตรเนี่ย เกิดในครอบครัวซึ่งไม่ได้นับถือศาสนานะคะ เกิดในครอบครัวพราหมณ์ ปรากฏว่าพ่อของท่านเนี่ยก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าง่ายๆก็ขี้เหนียวนะคะ เป็นคนที่ขี้เหนียว ลูกเกิดมาเนี่ยไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ไม่ยอมไปซื้อยาอยู่ยามารักษา เพราะว่ากลัวจะเสียตังค์นะคะ แกก็นอนป่วยซมอยู่นะคะ แล้วก็แต่ก็ได้ข่าวล่ำลือเรื่องถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในหนุ่มผู้นี้นะคะ ชื่อมัทธกุณฑลีเนี่ย ก็นอนก็นึกถึงว่าโอ๊ยถ้าได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาช่วยเนี่ยนะคงจะดีเหมือนกันนะ ชีวิตจะได้หายจากโรคป่วยอะไรทำนองเนี้ย เผอิญวันหนึ่งซึ่งแกป่วยมาก เรียกว่าจะสิ้นลมแล้วนะคะกำลังจะสิ้นลมเนี่ย ก็นึกถึงแต่พระพุทธองค์นะคะ ก็นึกถึงแต่พระพุทธองค์ คือจะยกแขนนี่ยังยกไม่ได้เลยนะคะ ก็นึกถึงพระองค์ คือคือในพราหมณ์คนเนี้ย พ่อของของมัทธกุณฑลีเนี่ยนะ นายคนเนี้ย ท่านก็ไม่นิมนต์นะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะไม่นับถือ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน พระองค์ท่านก็พยายามมาใกล้ๆโดยเดินผ่านนะคะ เดินผ่านหน้าบ้าน นายมัทธกุณฑลีเนี่ยก็ถูกเอาออกมาไว้นอกบ้านน่ะ จะได้คือเวลาจัดการศพอะไรจะได้จัดการง่ายๆ ไม่เลอะบ้าน ไม่เลอะช่องอะไรทำนองนี้นะคะ ก็นอนอยู่นึกถึงขณะที่นอนอยู่น่ะ ก็ค่อยๆแหงนคอนะคะ เผอิญไปเห็นแสงสว่างก็นึกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาโปรดนะคะ แค่เพียงคิดแค่นั้นนะคะ ก็ขาดใจสิ้นลม แต่ว่าเพราะว่าจิตเป็นกุศลค่ะ การที่ พระพระพระสงฆ์ท่านเอาเรื่องนี้มาเล่า หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเล่าเนี่ยฮะพี่จุ๋มก็จะไปค้นพระไตรปิฎกออกมานะคะจนได้ชื่อนาย มัทธกุณฑลีเนี่ยนะคะ เป็นการจดบันทึก ทำสังคายนานะคะจากประสบการณ์ของพระอานนท์ซึ่งได้จากพระโอษฐ์ของพระพุทธองค์นะคะ ก็จดบันทึกกันมาพระก็ช่วยกันจำนะคะแล้วก็มาสังคายนา จึงเกิด พระไตรปิฎกขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะวันนี้ปลื้มมากเพราะว่าคนซึ่งป่วยเนี่ยนะคะถ้าใจ ในในมัท มัทธกุณฑลีเนี่ยไม่เคยทำบุญในศาสนาพุทธนะคะไม่เคย เพียงแต่ศรัทธาเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพ่อเองซึ่งเป็นคนตนีทีเหนียวเนี่ยก็ไม่ยอมช่วยเหลือ ก็เลยต้องช่วยตัวเองโดย คือคือมีจิตใจใสบริสุทธิ์นะคะก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะ จะยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราใจใสค่ะแล้วก็ เมื่อเราใจใสเนี่ยบุญที่เกิดจากการทำใจใสๆเนี่ยจะสำคัญมาก จะไปช่วยนะคะจะไปช่วย ให้ไปสวรรค์นะคะแม้จะขาดลมหายใจไปไม่เคยทำบุญเลยในพระพุทธศาสนานะคะก็ไปสวรรค์ได้เพราะใจสุดท้ายเป็นใจที่บริสุทธิ์นะคะ เมื่อใจบริสุทธิ์บุญก็เกิดค่ะแล้วบุญก็จะพาไปสู่สุคติภูมิ โอเคค่ะพี่จุ๋มก็ ดีใจได้ออกมาพูดขอให้ได้พูดเถอะค่ะเพราะว่า ก็อยากสะสมบุญเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะจะเอาเรื่องดีๆมาเล่า สู่กันฟังนะคะก็อย่าลืมทำใจใสๆเบิกบานค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะคะ โอเคค่ะถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ แล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ